สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรีวิว DX Wolf Decalibur Go นะฮะ แต่ถ้าสำเนียงญี่ปุ่นคือ Urufu Decalibur Go นะครับผมนี่เปลี่ยนเป็น สอง โหมดได้นะฮะ อ่า เป็นอาวุธของตัวสีแดง มันแหมโดดเด่นมาคนเดียวเลย เดี๋ยวให้ดูว่ามันมีความพิเศษกว่าคนอื่นยังไงนะฮะ ด้านข้างนี้ครับนี่เป็นอาวุธแล้วก็ตัวสีแดงนะฮะ ด้านข้างนี้อีกด้านหนึ่งเป็นร่างที่รวมอาวุธกับตัวหุ่นเทกาซอสนะครับ ด้านนี้นะฮะเป็นวิธีการใช้อาวุธวิธีการเล่นของอาวุธนะครับ และด้านบนเอ้ยมีอะไรติดมาด้วยอ่าเป็นแหวนพิเศษแถมมาพี่แมนซื้อจากญี่ปุ่นนะฮะจริงๆซื้อตั้งแต่มันออกใหม่ๆแล้วแต่ เพิ่งมีเวลามารีวิว <laughs> ขอโทษครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวแกะให้ดูนะ มันเป็นอย่างไรเนาะอ่ามันคือแหวนนี่ทุกคน แหวนรวมหุ่นลองมันมันน่าจะหมุนได้ถ้าจำไม่ผิดแหวนนี้นะนี่หมุนได้สินี่อ่าอันนี้เป็นเทกาซอสธรรมดาแล้วก็บรรดาเทกาซอสที่เป็นร่างแต่ละสีนะครับแล้วพอหมุนปุ๊บมันจะเป็นร่างเทกาซอสที่ใส่อาวุธของสีแดงแล้วนะครับอ่าเดกาคลอนะครับนี่อ่าโอเคมาดูของข้างในกันเลย นี่ครับออกจากกล่องก็จะเป็นแบบนี้อ่า นี่นะฮะจับถนัดมือมากเลยนะไม่น่าเชื่อนะมันจับพอดีมือแบบพอดีมือเป๊ะเลยอะทุกคนไม่แบบไม่รู้สึกคับไปไม่รู้สึกใหญ่ไปแบบพอดีพอดีนะครับเพราะฉะนั้นเป็นมือเด็กอาจจะใหญ่กว่านิดนึงพอดีมากเลยแล้วแล้วไซส์เนี่ยเหมือนกริชนะฮะกริชในบ้านเรานะฮะไม่เหมือนเป็นดาบพอเป็นผู้ใหญ่เล่นนะแต่ถ้าเด็กอาจจะดูเป็นดาบนิดนึงเป็นดาบสั้นหน่อยเนาะมาดูหน้าตาเขานี่มีมีหมาป่าอยู่ตรงนี้สีแดงนะครับปั๊บไล่ลงมานี่แม้มีลำโพงนี่ตรงนี้ปั๊บยาวมาเป็นยางตรงนี้เป็นยางฮะ เป็นยางเป็นยางเป็นแล้วอะไรอ่ะอืมแล้วก็ตรงนี้ด้านหลังเป็นแบบนี้นี่มีตัวล็อกปั๊บปั๊บปั๊บมี trigger หรือปุ่มกดตรงนี้กดแล้วจะเกิดอะไรขึ้นไปฟังพร้อมกันหนึ่งสองสาม มีแสงไฟตรงนี้มีเสียงหมาหอนกดอีกที่ กดอีกที่ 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 แปลว่าเสียงเขาวนลูปแล้วนะฮะอ่าเนี่ยหมาหอน ฟันสั้น ฟันยาว ฟัน กลางๆ <laughs> พิเศษไหมอาวุธคนอื่นไม่มีอะไรแบบนี้นะทุกคนเป็นสีแดงนี่พิเศษมากอยู่คนเดียวนะฮะแล้วท่าในหนังเขานะฟันผ่ามิติโอ้โหอย่างเทพเลยเทพสุดในบรรดาทุกอาวุธแล้วทีนี้เดี๋ยวเอาไปเล่นกับเทกาซอสกันครับอ่าเดี๋ยวก่อนจะรวมร่างเดี๋ยวมาเล่นแหวนนี่ก่อนแหวนพิเศษที่เขาแถมมานะทุกคนมาใส่ไปดูเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยเสียงประหลาดมากเลย เสียง standby เขาอะ มันคืออะไรอะมันพูดอะไรระหว่างทางอะ อ๋อกูจูเจอร์ ใช่ไหมเขาพูดว่าโกจูเจอร์ใช่ไหม <laughs> ขอฟังอีกทีฟังไม่ออกอ่ะไอตอนที่มันพูดก่อนจะแปลงร่างเสร็จอ่ะ แต่เสียง standby เขาแปลกนะไม่เหมือนห้าตัวไม่เหมือนเลยนะ ใช่เขาพูดว่าโกจูเจอร์เออ อ่า โอเคมากลายเป็นหุ่นกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะได้สวมตัวเดกาคอกันนะฮะไปเป็นหุ่น ต่อไปนี้ฮะทุกคนมาประกอบร่างกันดึงแยกส่วนไม่ยากเลยดึงงี้ มี standby ให้พร้อมนะฮะ ถอดอันนี้ออกมา ใส่ฝั่งนี้ เสียบ อันนี้เอาลง อ่าเสร็จแล้วง่ายมากทุกคนทันไหมไม่ทันทำให้ดูอีกที อย่างนี้นะปั๊บดึงออก ปั๊บ มีดนตรีแล่นอย่างนี้อ่าอันนี้พับ มาอย่างนี้ปั๊บนี่ถ้าเป็นในหนังมันจะเห็นเหมือนเป็นมือส่วนนี้แต่ตรงของเล่นมันไม่เห็นนะ เสียบเข้าไป อันนี้นะฮะ อันนี้หักลงมาอย่างนี้ติดเข้ากับตรงนี้นี่ อ่าเมื่อเราพร้อมทุกอย่างแล้วเราก็กดตรงนี้ เสร็จแล้วเทกซอสเดกาคลอนะครับมีชื่อต่อท้ายอยู่ตัวเดียวเลยตัวอื่นอะไร red green black yellow blue อะไรนี้ตัวนี้มีชื่อต่อท้ายฮะเพราะเป็น red ที่เหนือกว่า red แขนใหญ่มากนะฮะถ้าเป็นในหนังเราจะเห็นเป็นกรงเล็บชัดเจนแต่ว่าของเล่นกันเนาะมันก็เป็นเช่นนี้แหละเนาะ <laughs> นะฮะใหญ่มากใหญ่มากๆอ่าถ้ามองมุมนี้ก็ยังดูเป็นกรงเล็บอยู่เออนะครับอ่า เสียงเป็นงี้ เสียงเหมือนเดิมนี่หว่า <laughs> กดค้าง อ่ามีเสียงท่าไม้ตายที่เขาเป็นเขี้ยวพุ่งทะลวงเข้าไปอ่ะ อ่าเป็นชะนีแล้วนะทุกคนครับก็จบแล้วครับสำหรับนี่ฮะรีวิว DX Wolf Decalibur Go นะครับผมอ่านะฮะลูกเล่นจริงๆมันแปลงง่ายสุดในบรรดาทุกคนเลยมั้งเออมันแค่แบบแยกส่วนสองอันเนี้ยแปะแขนแปะหัวจบปิ้งนะทุกคนแต่ว่าก็มีความพิเศษตรงมีแสงสีเสียงเป็นของตัวเองนะครับผมนี่นะก็เท่อยู่เท่อยู่ได้อยู่ตอนเป็นอาวุธก็จับจับโอเคอยู่เลยพอดีมือมากอ่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วใครถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆดูกันด้วยนะครับและอย่าลืมติดตามชมโกจูเจอร์แบบถูกลิขสิทธิ์นะครับออนไลน์แค่ทาง YouTube เซนไตการ์ตูนคลับเท่านั้นนะทุกคนและทางทีวีก็คือช่องเก้าการ์ตูนนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ